สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายหอมครับ หลายคนครับ อาจจะยังได้ยินชื่ออยู่ อาจจะคุ้นชื่ออยู่ บางคนก็อาจจะไม่รู้จักเนาะ ยายหอมครับ เรามาบอกความฝัน เกี่ยวกับ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็แกก็ถูกเลข3ตัวเกี่ยวกับเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นี่คือมาหลายงวดมาก และก็สักพักนึงครับ ผมก็ไม่ได้คุยกับแก และก็มาล่าสุดครับเมื่อกี้ยายหอมแกบอกว่าแกถูกเลข89ครับ เป็นเลขล่าง แต่ส่วนใหญ่ของเลขของยายหอมนะ มันจะเข้าเป็นเลขบนครับ เมื่อกี้แกถูกเลขล่างใช่เลย งวดนี้ครับ แกบอกว่าแกฝัน ว่าเห็นผี ไหว้รถทั้งคืน เห็นผีนะไหว้รถทั้งคืน ยายหอมครับ แกเห็นน่ะ คือแกหอมนี่คือแกอายุเนาะ72ย่าง73ถ้า73ครับ น่าจะปีนี้ครับ72ย่าง73อันนี้คืออายุของยายหอมเลย แต่แกเห็นน่ะ พี่สาวของยายหอมครับ พี่สาวของยายหอมอายุ75ปี อันนี้คือผมบอกตัวเลขก็ได้ ยายหอมเนี่ยอายุ71ย่าง72ไม่ใช่71นะ72ย่าง73ครับ ปีนี้ แล้วก็พี่สาวครับ แกเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว มานั่งไหว้ รถทั้งคืนเลย คือพี่สาวตอนที่มันเสียชีวิตไปน่ะ เสียชีวิตไปตอนอายุ75หรือจะมาอายุบ่เนาะ แต่มันแปลกตรงที่ว่ารถครับ รถที่ว่านี่คือมันเป็นรถเก๋งครับ แล้วยายหอมครับ แกเห็นพี่สาวน่ะ มานั่งไหว้รถ มานั่งไหว้รถทั้งคืนเลย คือประมาณสัก6 โมงเย็นครับ เขาเอารถมาบ้านนอก แล้วก็ พี่สาวยายหอมแกก็มานั่งเจิมรถให้ สักครู่หนึ่งครับ ประมาณสักทุ่มสองทุ่มทุกคนก็ต่างเข้าบ้าน ยายหอมแกก็เห็นว่ามีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งนั่งเห็นอย่างอยู่หน้ารถ แกก็เดินออกมาดูครับ ก็เห็นพี่สาวครับ นั่งไหว้รถอยู่ แกก็ไม่สนใจเนาะคิดประมาณว่าสงสัยอินนี่มันบ้าบ่อันนี้คือยายหอมเป็นคนพูดนะครับ แกว่าสงสัยอินนี่มันบ้าเลขบ่นั่งไหว้รถอยู่ สงสัยมันคือสิถือเลขมากเหมือนนี้มันนั่งไหว้รถอยู่ประมาณนั้นครับ ยายหอมก็ไม่สนใจก็เข้าบ้านไปครับ ประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่ม พอประมาณสัก4-5 ทุ่มครับออกมา ก็ยังเห็นพี่สาวตัวเองครับ นั่งไหว้รถอยู่เลย นั่งไหว้รถยกมือไหว้สิครับ ยกมือไหว้สิไหว้สิไหว้สิอยู่ พี่สาวของยายหอมก็ทำอย่างนี้นานมากครับ ตั้งแต่6 โมงทุ่มหนึ่งจนถึง5 ทุ่มเที่ยงคืน ยายหอมก็ไม่อยากไปขัดลาภพี่สาวไม่อยากไปขัดลาภมันดอกว่าซั่นให้มันไหวไปซั่น มันอยากซื้ออยากให้มันถือให้มันถือไป แกก็เดินเข้าบ้านครับ บัดพอประมาณสักตี 3ตี 4ครับ แกปวดเยี่ยว แกก็ลุกมาเยี่ยวมาเนี่ย แกก็ยังเห็นพี่สาวครับ นั่งไหว้รถอยู่ มันแปลกมาเนี่ย บัดพ่อแกแบบแกเป็นห่วงพี่สาวมาเนี่ยว่ามันโดนแห้งเนาะมันดึกแห้งแล้ว แกก็เดินเดินไปหาครับว่า มึงนี่จะแม่นบ้าเลขเนาะ บ่เข้าบ้านเข้าซองก็นั่งไหว้รถอยู่ บอกป้านเลขมันสิออกบ่เลขป้านนี้มันสิถูก มึงก็บ้าเลขงมงายเนาะว่าซั่น รถใดนี่บ่แม่นคน หมุนลอตเตอรี่ว่าซั่นพอสิถูกเลขแกก็พูดว่านี่ครับเวลาแกบอกกับว่าบอกว่าเนี่ยประมาณนี้ครับแกก็พูดอย่างนี้ หลายเติบครับ แกก็พูดนานนะครับจนกว่าพี่สาวจะหันมา ตอนในความฝันเนี่ยคือยายหอมแกบอกว่าแกไม่รู้ว่าพี่สาวแกตายแล้ว แกไม่รู้ครับเหมือนกับว่าตัวเองยังอยู่ด้วยกันอยู่ใช่ไหมบัดพ่อยายหอมไปบอกพี่สาวแล้วครับพี่สาวหันมาครับ พี่สาวหน้าตาเละหมดเลยครับหน้าตาเละหมดเลยเป็นเหมือนกับผีตายโหงเลยสินะ เพราะว่าช่วงที่ พี่สาวของยายหอมตายเนี่ยคือ แกสำลักข้าวครับแกสำลักไม่ใช่สำลักข้าวสำลักคำหมาก ก่อนที่พี่สาวของยายหอมเสียชีวิตเนี่ยคือแกสำลักคำหมากแกเป็นคนที่เคี้ยวหมากนะ พอเคี้ยวไปเคี้ยวมาแล้วอาจจะว่า หลอดยังคำหมากไปติดหลอดลมครับแล้วก็น้ำหมากมันแดงนะมันแดงมันก็พุ่งออกมาครับพุ่งออกมาติดหน้าพี่สาวของยายหอมเต็มเลยเปื้อน ประมาณ ทั้งคำหมากแน่ ทั้งเลือดแน่มันก็ปนเปไปหมดครับหน้าแกก็เลยเละแต่ตอนที่ตายก็คือไม่เละนะก็คือเหมือนกับสำลักแล้วก็ เหมือนกับคำหมากไปอุดตันแบบ หลอด <coughs> ลมใช่ไหมแกก็สำลักเป็น น้ำหมากก็เลยหน้าแกก็เลยแดง พี่สาวแกก็เลยเสียชีวิต ยายหอมครับแกก็เตือนพี่สาวว่าอย่ามางมงายหลายพี่สาวก็หันมาครับยายหอมตกใจเลย แบบ มันแดงจริงๆเลยครับเหมือนกับหน้าเละนะยายหอมก็ตกใจครับตกใจจนตัวเองทำอะไรไม่ถูกนะ แบบ ปากบ่ออกได้แหละ ปากบ่ออก ซึ่ง พี่สาวของยายหอมก็หันกลับครับหันกลับมาไหว้รถต่อครับมาไหว้รถป๊อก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 อยู่ตี 4แหละครับ ยายหอมก็ รอบแรกทุ่มนึงกับบ่ว่านึง3 ทุ่มกับบ่ว่าบัดช่วงเวลามาตี 4ครับแกก็เลยเป็นห่วงพี่สาวก็เลยมาทักบอกพี่สาวพี่สาวหันมาครับตกใจเลยมาทัก3 รอบครับ ตกใจเลยครับทะเบียนรถยายหอมนี่คือเห็นชัดเจนนะครับเป็นรถเก๋งมันก็มีรถเก๋งคันเดียวแหละที่ว่าเขาเพิ่งขับมาบ้านนอก ซึ่งทะเบียนรถที่ว่ายายหอมแกเห็นในความฝันครับก็คือเลข7960 7960นี่คือเลขรถที่ว่ายายหอมแกเห็นในความฝัน แกก็เลยงงมานี่โอ้ฝันเห็นเอื้อยได้จังได๋กับบ่ฮู้เด้อว่าซั่น เอื้อยยายว่าซั่นมันบ้าเลขแฮงบ่ว่าซั่นนั่งกราบรถนั่งไหว้รถงอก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 อยู่จากจอดทุ่มนึงจนฮอดตี 4ว่าซั่น บัดยายเห็นยายก็เป็นห่วงเนาะว่าซั่นย้านมันเป็นลมย้านมันเป็นแล้งว่าซั่นมันเด้อผู้เฒ่าผู้แก่ยังมาไหว้รถว่าซั่น พอใดเขาสิให้เลขมันออกว่าซั่นนั่งไหว้ได้หมดมื้อมันคืนเลขมันก็บ่ออกดอกว่าซั่นยายก็ว่าจังซี่นะบัดพ่อเว้าหลายว่าซั่นเขาก็หันมาว่าซั่นยายก็ตกใจเลยหน้ามันเละหน้าเป็นเลือดแต่จริงๆแล้ว พี่สาวยายตอนที่ว่าเพิ่นตายน่ะก็คือ คำหมากมันติดคอเพิ่นก็เลยอาเจียนออกมาเป็นคำหมากมันก็เลยแดง ก็เลยคิดยายก็คิดว่า น่าจะคำหมากมากกว่าล่ะยายก็คิดประมาณนั้นครับในความฝันแต่ก็เรื่องจริงก็ประมาณนี้แต่ยายหอมแกว่าทะเบียนรถน่ะ9601แม่นบ่ ไม่ใช่7960 7960ครับนี่คือทะเบียนรถที่ว่ายายหอมแกเห็นพี่สาวแกไหว้ อายุของยายหอมก็คือ72ย่าง73แล้วก็ พี่สาวยายหอมก็คืออายุ75ครับ แต่ถ้ามาเลขพี่สาวไหม075ไหมนะครับเนาะแกเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว075นี่คือตัวเลข บางคนครับอาจจะฟังแล้วเลขมันหลายหางผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าทะเบียนรถนั่นคือมันเลข7960แต่ว่าคนที่นั่งกราบไหว้นั่นคือแกเสียชีวิตไปหลายปีแล้วอายุแก75แต่ถ้าคนตายนั่นคือใส่075 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับอาจจะมาตัวนี้ถ้าไม่มาทะเบียนรถก็มาอายุของคนที่ฝันเห็น แต่ถ้า มาเลขคนฝันไหม7273ก็ไม่แน่ครับเนาะไม่รู้เนาะอาจจะไม่มาก็ได้อันนี้คือเลขเยเกียหอม ลองมึงครับ17มกราคม67อาจจะมาก็ได้ไม่ใช่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งแต่ยายหอมครับส่วนใหญ่จะเป็นเลขบนครับย้ำจะเป็นเลขบนแต่เมื่องวดเมื่อกี้บังเอิญว่าถูกเลขล่าง89ไม่ว่าจะเป็นเลขบนหรือเลขล่างก็ขอให้ถูกครับอย่างน้อย ให้มันได้โชคครับให้ได้จับเงินก้อนบ้าง อย่างน้อยก็บ่ให้มันขาดทุนนะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่หลายใบอย่างน้อยก็ให้ถูกสักใบหนึ่งครับพอให้ได้ยิ้มว่าโอ้งวดนี้กูก็ถือประมาณนั้นนะครับเนาะ เอาเป็นว่าครับงวดนี้ขอให้ทุกคนครับโชคดีมันทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางครับไม่รู้ได้ครับว่าเลขมาจากตัวไหนแต่ก็หวังว่าความฝันของแต่ละคนผมอยากเอามาเล่าเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เปรียบเทียบ เนาะซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกครับ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม